นะคะเราจะมากินเยลลี่มะม่วงกันนะคะ ถ้าถุงจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมรสชาติกันเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันนะคะ จะเป็นถุงซ้อนถุงนะคะ คือมันเป็นแบบเยยๆตึ๊ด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 แบบไม่เยยมากนะคะ จะเป็นแบบแข็งๆนิดนึง อร่อยมาก มันจะเป็นแบบข้างในจะเป็นรสมะม่วงน้ำดอกไม้เลยนะคะ แบบ ข้างในแบบรสชาติมะม่วง แค่มันจะมีแบบ ความเหนียวขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ แต่รสชาติคือมะม่วง กลิ่นหอมมาก กลิ่นคือหอมมาก กลิ่นคือมะม่วงด้วยนะคะ มันจะเป็นแบบข้างนอกจะ ยืดๆแล้วก็ข้างในที่สอดไส้มะม่วงจะแบบแข็งๆนะคะอร่อยมาก ข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่เปรี้ยว แล้วก็อันนี้สามารถกินได้กับ ทานคู่กับโยเกิร์ตก็ได้ ทานคู่กับไอศกรีมก็ได้ กินเล่นกับเครื่องดื่มก็ได้นะคะ คุ้มมากอร่อยมาก
So lean on me whenever you have to.